为护万物不灭。
นี่ปล่อยข้านะโอ้
อย่า นี่ศิษย์พี่หญิงศิษย์พี่หญิง
เฟิ่งไหล แดนวิญญาณ
ไม่เป็นไรแล้ว ไม่เป็นไรแล้ว สวัสดีเฟิงไหล ข้าคือหลิวอี ข้า หลิวอี
หลิว วี
ใช่ หลิวอี เจ้าจะดื่มน้ำชาไหม น้ำชา
น้ำชา
ใช่ น้ำชา
อาจารย์หล่อหลอมตัวประหลาดอะไรมาอีก
เอ๊ะ เฟิงไหลเฟิงไหล เฟิงไหลไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเฟิงไหล
เหลวไหลสิ้นดี หลอมภูตผีให้มีรูปร่างเหมือนคน
เฟิงไหล เฟิงไหลเฟิงไหลไม่เป็นไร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 นะเฟิงไหลไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไร นะ ไม่เป็นไร
โอ้ น้อย เจ้าเป็นภูตผีตัวหนึ่งมองข้าด้วยสายตาอะไรกันเจ้ายังไม่ยอมอีกฮะ โอ้
ศิษย์พี่หญิง ศิษย์พี่หญิงศิษย์พี่หญิงศิษย์พี่หญิงไม่ได้นะไม่ได้
เจ้าเป็นภูตผีตนหนึ่งเจ้ายัง
นี่ท่านศิษย์พี่หญิงอย่านะเด็กฟังไหล
ถอยไป เจ้าอย่าห้ามข้าปล่อยนะ
ฟังไหลนี่ หยุด
ถอยไป
ฟังไหลนี่อย่า
นี่ปล่อยข้านะโอ้
นี่ศิษย์พี่หญิงศิษย์พี่หญิงนี่อย่าไปถือสาเขาเลยไป
โมโหชะมัดเลย
เขาเป็นเด็กน้อยนะเด็กน้อยไง